กูขอร้องแล้วมึงกับลูกกลับไปอยู่กูได้ไหมแอมกูคิดถึงไอดีลูกกูอะ
ไฟมันจะกลับไปอยู่ได้ยังไงกูมีครอบครัวใหม่แล้วกูมีผัวใหม่ไปแล้ว
ไม่เป็นไรยังไงกูก็ลองมึงได้ถ้ามึงแค่เอาลูกไปกลับไปอยู่กูแค่นั้นเองตอนนี้กูอยากเจอไอดีมากเลย
มึงมึงกูมึงพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยมึงหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
กูหลอกไปไหนกูเลิกแล้วกูอยากเจอไอดีไอดีมาพ่อลูก
เอ้ย เลิกเลยมึงดูสภาพมึงก่อน
มึงมาคนเดียวกูไม่ว่ามึงเอาลูกกูมาด้วยอ่ะ
แล้วลูกจะไปอยู่กับมึงได้ยังไง
ทำไมจะอยู่กูไม่ได้ตอนนี้กูได้งานทำแล้ว
มึงทำงานอะไร
ตอนนี้กูอยู่โรงเหล็กอ่ะ
อ่ะแล้วถ้ามึงไปทำงานแล้วลูกจะอยู่ยังไง
ถ้ากูไม่เอาไปทำงานด้วยกูจ้างเขาเลี้ยงไงแอม
แล้วมึงจะเอาลูกไปลำบากเหรอ
แล้วมาอะไรไอดีมึงที่นู่นมันก็มีเพื่อนที่โรงเหล็กมันก็มีลูกเด็กเล็กแดงเต็มหมดอ่ะ
มึงบ้าเปล่าแล้วลูกก็ต้องไปโรงเรียนอีกแล้วลูกจะไปอยู่กับมึงได้ยังไง มึงจะเลี้ยงลูกยังไงมึงเลี้ยงไม่ไหวหรอกตัวมึงมึงยังเอาไม่รอดเลย
มึงกลับไปอยู่นะมึงกลับ กูเลี้ยงไหว กูสัญญาว่ากูจะทำกับมึงดีๆเหมือนเดิม
ไฟมัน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 สายไปแล้วมึงให้กูกับลูกกินตีนกินมือมึงอย่างเงี้ย
กูจะไม่
มันไม่ไหวหรอกกูไม่เอาลูกไปทรมานหรอก
กูไม่ทำ กูไม่ทำแล้วถ้ามึงไม่กลับไปมึงก็ต้องเอาไอเดียกลับไปอยู่กูกูอยากเลี้ยงลูก
แล้วปล่อยให้ลูกไปอยู่กับมึงเนี่ยนะแล้ววันดีคืนดีไอ้เหี้ยมึงเมาขึ้นมา
ทำไม แย่กู
ลูกโดนขึ้นมาทำไง
กูเลิกแล้วนะนะ
อ๋อมึงจะมาพูดว่ามึงเลิก
กูจะนั่งรอตรงเนี้ยกูว่ากูจะเจอไอดีอ่ะ
สภาพมึงอ่ะ
ถ้ามึงไม่ให้ลูกมาหากูกูจะอยู่อย่างเงี้ยกูไม่ไปไหนอ่ะ
ไปมึงอย่าทำอย่างนี้ขอร้องไปเถอะกลับไป
กูไม่ได้ทำมึงก็ปล่อยเลย
กลับไปเถอะ
มึง
ลูกหลับอยู่มึงไปซะ
ไอดี เอามาหาพ่อลู
เฮ้ยมึงจะตะโกนทำไม
ก เดี๋ยว
เฮ้ย คุณกลับไปก่อนดีกว่า คุณมาโวยวายอะไรเนี่ย
มึงอะไรด้วยอ่ะ
ไม่ใช่คุณโวยวายทำไมมันอายเขา
มึงอย่ายุ่ง เรื่องผัวกับเมียเขาจะคุยกัน
มึงอย่ามาใช้ผัวเมียกูไม่ได้เป็นเมียมึงแล้ว
ทำไมจะไม่เป็นก็ลูกกูยังอยู่กับมึงอ่ะ
เป็นเมียเขา
ไม่คุณกลับไปก่อนดีกว่า
มึงอย่ายุ่งมึงถอยไปไป
เดี๋ยวเด็กผมดูแล
ไอ้ใคร
สภาพคุณมันไม่ได้
มึงใคร
ผัวกู
อ๋อมึงกล้าใช้ผัวแล้วกูอ่ะยืนหัวโดใคร
มึงแค่พ่อของลูกมึงมึงอย่ามาหลอนไป
มึงทำตัวอย่างนี้มึงมึงทำตัวดองเหรอฮะ
มึงบ้าเปล่า
ไอ้มึงรู้อยู่ว่า
ไปแล้ว
เลิกกันไปตั้งนานแล้ว
มันมีลูกมีผัวแล้วมึงก็ยังมาแย่งมึงได้เหรอ
แล้วคุณพูดดีๆคุณพูดดีๆ
กูพูดดีทำไมทำไมต้องพูดดีกับมึงฮะ มึงนักเลงมึงเก๋าเหรอไม่ต้องมาพูดดีกับกูหรอก
มันเลิกไปตั้งนานแล้วมึงกลับไปเหอะไฟ
เลิกอะไรกูเคยบอกเลิกกับมึงเหรอ
กลับไปเดี๋ยวอย่ามาโวยวาย
เอ้า ไอ้
กูไม่
อย่ามาโวย
เหี้ย
กลับทำไมทำไมมึงเก๋าฮะ ไม่มึงอยู่ไง
โวยวายแม่งอยู่นั่นเอง
โอ้ย เนี่ยต้องโดนโดนตะมั่งไอ้ มึง แม่งเมาแล้วหลอน แล้วเนี่ยกูจะให้ลูกไปอยู่กับมึงได้ยังไง มึงยัง ไม่อยู่กับร่องกับรอยอย่างนี้อยู่เลย แม่งบ้าเปล่า